นี่ครับนี่เม็ดหมาก เม็ดหมากขายได้นะครับไปเด้อ นี่ตัดขายได้ครับ ต้นหมากเพิ่นจะเอาไปปลูกไหมครับเพิ่นจะไปกล้า กล้าต้นน้อยแล้วเพิ่นก็จะเอาไปเอาขายต้นมัน เพิ่นจะขายต้นมัน มีคนมารับซื้ออยู่ครับ นี่มีประโยชน์ด้วยครับเนี่ยต้นมัน อู้นลูกมันอยู่เชิง ต้นสูงอยู่ครับ นี่สุกประมาณนี้ครับตัดใส่ถุงไว้เดี๋ยวมีคนมาซื้อ เหลือง ขายได้พี่น้องขายได้ ต้นทอง แต่มาซื้อบ่แพงครับกระสอบละ
ยี่สิบบาท
โอ้ย กระสอบละร้อยสองร้อยว่าไปครับคันหลายก็ให้สองร้อยหน่อยกันสอบกระสอบละร้อยกระสอบปุ๋ยครับอันนี้เก็บใส่รวมๆเพิ่น บ่ค่อยหลายจะคิดได้จักบาทหรอก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้เลยเด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ